สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมเหรียญหลวงปู่หลิว วัดไร่แตงทอง รุ่นมหาลาภ 89 ออกปี 37 นะครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญดีที่น่าใช้ และสำหรับหลายคนที่ได้ใช้พุทธคุณ ก็ได้กล่าวว่าเป็นเหรียญหลักร้อยที่พุทธคุณหลักล้าน เพราะเหรียญหลวงปู่หลิวในรุ่นที่นิยมก็ราคาก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญแนะนำนะครับ ภาพรวมของเหรียญก็มีความสวยแกะบล็อกพิมพ์ได้สวยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากพี่ๆนะครับ เพื่อนๆช่วยกดติดตามคลิปของผมด้วยนะครับ เพราะจะมีข้อมูลดีๆมานำเสนอกันเรื่อยๆนะครับ เอามาดูภาพรวมโดยรวมของเหรียญก่อนเลยนะครับ บริเวณหูเหรียญนะครับ รายละเอียด ลายขอบข้างเหรียญนะครับ ตัวยันเป็นหน้าหลวงพ่อนะครับ ใต้ฐานโค้ด <coughs> ดูหลังเหรียญนะครับ ดูเจาะนะครับ ตัวยันขอบข้างครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญทองแดงรมดำนะครับ มีตอกโค้ดด้านล่างใต้ฐานนะครับ ครับ เรามาดูด้านหน้าเหรียญกันเลยนะครับ ตามตำหนิ ด้านหน้าเหรียญนะครับ สังเกตตรงบริเวณหูเหรียญนะครับ จะกลมกลมมนสวยนะครับ เป็นโดนัทเลยนะครับ ขึ้นมาเป็นโดนัท เรียกหูแบบนี้เป็นสภาพหูโดนัทเลยนะครับ แล้วเวลาบริเวณนะครับ รูเจาะเหรียญนะครับ ถ้าสังเกตเข้าไปในรูเจาะเหรียญดีๆนะครับ บริเวณรูเจาะเหรียญโดยรอบนะครับ รูเจาะเหรียญเล็กนะครับ แต่จะมีเนื้อบางๆนะครับ บริเวณรอบเนี่ยครับ จะเหลือเนื้อเกินบางๆนะครับ มีในตัวเจาะแบบนี้แทบทุกเหรียญนะครับ สังเกตเห็นไหมครับ จะมีเนื้อเกินบางๆนะครับ เป็นอย่างนี้แทบทุกเหรียญนะครับ ไล่ลงมานะครับ คอ เหรียญนะครับ จะมีการแบ่งนะครับไม่ติด กันเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยครับจะมีช่องว่างแบ่ง บริเวณเหรียญโดยรอบนะครับ ลวดลายขอบเหรียญนะครับคมชัด มีมิตินะครับ แล้วก็เป็นสัน แท่งขึ้นมา เม็ดไข่ปลาคมชัดนะครับ นี่นะครับเป็นสัน เม็ดไข่ปลาคมชัด เม็ดไข่ปลาคมชัด ผิวรมดำนะครับเป็นผิวไฟขึ้นรุ้ง ตัวหนังสือคมชัดเป็นแท่งนะครับ ตัวยันคมนะครับ ลักษณะตัวยันมีความคมนะครับ คมเป็นแท่ง บริเวณผิวเหรียญนะครับพื้นผิวจะสังเกตเห็นว่ามีเม็ดผดขึ้นเต็มนะครับ เป็นธรรมชาติเป็นเม็ดผดที่ขึ้นตามธรรมชาติของเหรียญรุ่นนี้นะครับจะสังเกตเห็นเม็ดผดเต็ม ไม่ได้เกิดจากการถอดพิมพ์นะครับเป็นสภาพของเหรียญรุ่นนี้นะครับ ลักษณะเขาจะเป็นเม็ดผดอย่างนี้นะครับ แต่เราสังเกตที่ตัวยันนะครับหนาคมนะครับ ใบหน้าหลวงพ่อคม ทางด้าน บริเวณ ใต้หัวไหล่หลวงพ่อลงมานะครับจนชนขอบเหรียญจะมีเส้น อยู่เส้นหนึ่งนะครับบางๆที่จะวิ่งชนขอบเหรียญตรงนี้ครับอีกก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่พบเจอในหลายๆเหรียญนะครับ เนี่ยนะครับเป็นเส้นบางๆขนแมวบางๆถ้าสังเกตดีๆจะทะลุผ่านยันไปชนขอบเหรียญนะครับ เจอเม็ดผดตรงนี้ นี่ครับเป็นอีกหนึ่งจุดถ้าสังเกตพลิกดีๆแต่แข็งดู เม็ดผดที่เราเห็นในเหรียญนะครับ ก็จะมีสภาพของ คมนะครับความคมเนี่ยตะแคงดูนะครับ เม็ดผดพวกนี้จะคมมาก จะไม่เบลอนะครับเม็ดผดไม่ว่าจะเป็นตรงบริเวณข้อศอก มีกระจายอยู่ทั่วพื้นผิวเหรียญเลยนะครับเนี่ยนะครับ มีความคม เม็ดผดในหลายๆจุดมีความคม นะครับบริเวณนี้ คมทุกเม็ดนะครับ ไม่เบลอนะครับนี่ เม็ดผดมีความคม คม คมหมดเลยนี่นะครับ เม็ดผดมีความคม ยันคมนะครับตัวหนังสือคม ตัวหนังสือ เป็นแท่งคมนะครับ นะครับ เป็นแท่งคมมีมิติ ตัวหนังสือค่อนข้าง อ้วนใหญ่เลยนะครับ หนา เนี่ยครับ ผิวแบบนี้เลย เม็ดไข่ปลาคมมากนะครับ ส่วนลวดลายขอบเหรียญก็เป็นสันคม นี่นะครับ ขึ้นคมคมมาก เม็ดผดตามธรรมชาตินี่ก็จำรายละเอียดเม็ดผดนะครับว่าจะมีความคม ส่วนใต้ฐานบริเวณนี้นะครับจะมีเนื้อเกินอยู่1จุดนะครับ นี่นะครับเนื้อเกินบริเวณใต้ฐาน พบเจอในหลายๆเหรียญนะครับ เป็นอีกหนึ่งจุดสังเกตได้ครับ โดยเหรียญและเหรียญนี้นะครับดูตามธรรมชาติของเหรียญ ก็พอที่จะแยกเกแท้ได้นะครับแล้วส่วนใหญ่ตอนนี้เท่าที่พบเจอมายังไม่เจอเกนะครับ เพราะเนื่องจากว่าราคาเหรียญรุ่นนี้ยังไม่ได้รุนแรงนะครับ แต่ความสวยงามของเหรียญ ถือว่าน่าสะสมน่าใช้นี่ครับเนื้อเกินบริเวณนี้ใต้ฐาน เนื้อเกินชัดๆนะครับเห็นชัดๆเลยจะมีเนื้อเกินอยู่ใต้ฐาน มีความคมนะครับ เรามาดูกันต่อที่โค้ดนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับมีทั้งตอกโค้ดและไม่ตอกโค้ดนะครับ นี่นะครับ ที่ตัวโค้ดนะครับจะเป็นโค้ดตอกนะครับ โค้ดตอกเล็กนะครับมี ตัวโค้ดค่อนข้างเล็กคมนะครับ แล้วถ้าสังเกตดีๆเข้าไปในโค้ดที่ตอกนะครับก็จะเห็นว่ามีเส้นเสี้ยนนะครับ แล้วก็ เป็นลักษณะโค้ดตอกนะครับเนื้อบริเวณด้านข้างก็จะยุบมาเป็นธรรมชาติของการตอกโค้ดนะครับ ไม่ได้เป็นโค้ดในพิมพ์นะครับ สังเกตโค้ดจะมีเส้นเสี้ยนด้านในนะครับ มีความคมนะครับ ลักษณะของโค้ดที่ตอก เหรียญรุ่นนี้นะครับมีทั้งมีโค้ดและไม่มีโค้ดนะครับ เท่าที่ได้ข้อมูลมาก็ เขาพูดกันว่ามีโค้ดจะค่อนข้างพบเจอน้อยกว่านะครับแต่ก็ไม่แน่ใจในข้อมูลนะครับ แต่มีโค้ดก็ทำให้เรา ดูได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะตัวโค้ดก็เป็นอีกหนึ่งจุดยืนยันนะครับสำหรับเหรียญแท้ไม่ว่าจะเป็นโค้ดที่ตอกลงไปตำแหน่งหรือว่ารายละเอียดของ เส้นเสี้ยนภายในยัน ของโค้ดนะครับ บริเวณด้านหน้านะครับโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราพลิกดูด้านหลังกันก่อนเลยนะต่อเลยนะครับ มาดูหูเจาะนะครับหูเจาะของเหรียญรุ่นนี้นะครับ รูเหรียญไม่ได้ ใหญ่จนเกินไปนะครับแต่ก็ไม่ได้เล็กจนพอดีห่วงหูห่วงนะครับ มีรอยปิ้นนะครับเป็นธรรมชาติ ด้านหลัง นี่นะครับปิ้นกำลังดีนะครับปิ้นเรียบร้อยไม่เยอะเกิน ปิ้นเป็นระเบียบเรียบร้อย ใต้หูเหรียญลงมานะครับบริเวณบ่าคอเหรียญนะครับให้สังเกตจุดนี้นะครับจุดนี้เป็นจุดที่ค่อนข้างสำคัญเลยนะครับมีแทบทุกเหรียญนะครับ บริเวณคอ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ จะมีคีบเกินพับเข้ามานะครับ จุดนี้เป็นจุดอีกจุดหนึ่งจุดสำคัญนะครับที่พิจารณาโดยรวมได้เลยนะครับ คือบางคนก็บอกว่าจุดนี้เป็นจุดชี้เกแท้ได้เลยนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับคีบหูปิ้นออกมาพับเข้ามาด้านหลังนะครับเป็นลักษณะนี้จำได้เลยนะครับ พบเจอ เรียกได้ว่าทุกเหรียญเลยนะครับจะเป็นลักษณะนี้ ปิ้นมากปิ้นน้อย มีโอกาสนะครับแต่ว่า ส่วนใหญ่เราจะพบเจอ เป็นลักษณะนี้นะครับ จดจำได้เลยนะครับตรงบริเวณนี้ บริเวณนี้นะครับ รุ่นนี้ยังเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสะสมน่าเก็บนะครับเพราะราคาก็ยังไม่ได้รุนแรงนะครับแต่ว่า มีสภาพที่สวยนะครับเป็นเหรียญที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ด้านหลังจะมีเต่านะครับวนรอบเนี่ย มีเสน่ห์มีความเป็นเสน่ห์มากยันคมนะครับเป็นธรรมชาติ ตัวหนังสือคม สังเกตด้านหลังเหมือนเดิมครับ ลายขอบเหรียญมีความคมนะครับมีรอยตะไบรอบ ขอบเหรียญ มีคีบปิ้นขึ้นมานะครับ นี่นะครับลึก ลึกมีความคม ไข่ปลานะครับก็ยังมีความคมอยู่ ด้านหลังก็มีเม็ดไข่ปลา คมๆชัดๆเลยนะครับ ไข่ปลา ผิวแห้งขึ้นผิวไฟนะครับออกรุ้ง สำหรับสภาพเหรียญบางเหรียญที่ ไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็ลักษณะด้านหลัง เหมือนด้านหน้านะครับก็จะมีเม็ดผดขึ้นกระจายโดยรอบนะครับ เม็ดผดขึ้นคมๆกระจายโดยรอบเหรียญ สังเกตผิวโดยรวมเนี่ยนะครับ เม็ดผดกระจายเป็นจุดๆโดยรอบเหรียญนะครับ สังเกตความคมของเม็ดผดนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรายละเอียดที่พิจารณาเหรียญนี้ได้ครับ ตัวหนังสือ ด้านหลังจะเป็นตัวหนังสือค่อนข้างมนนะครับ คมมนเป็นแท่ง ตัวหนังสือเป็นแท่งหนาๆไม่บี้แบนเลยนะครับ ตัวยันเป็นแท่งนะครับ คมชัด นะครับนี่ มีเนื้อเกินบริเวณยันตรงนี้นิดนึงนะครับ แล้วก็ มีเม็ดผดกระจายทั่วๆนะเม็ดผดคมๆ สังเกตเม็ดผดได้นะครับ จะมีความคม ไม่ตื้นเบอร์นะครับ เม็ดผด ก็เป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบนะครับ ในการพิจารณาเหรียญ เก๊แท้นะครับ แต่จุดหลักๆ คือบริเวณนี้นะครับ บริเวณหูจุดจำเลยนะครับ ผด จ่าย เรามาดูที่ตัวตัดกันเลยนะครับ ตัวตัดมีความถี่นะครับ ขอบตัวตัด ถี่เลยนะครับ ลักษณะเฟืองตัวตัดนะครับ ค่อนข้างถี่ ละเอียด เหมือนขอบเหรียญสตังค์นะครับ ขอบเหรียญ นี่นะครับ ถี่ รอบเหรียญนะครับกระจายทั่ว ตัดฉีกนะครับ ยังเป็นลักษณะ การตัดฉีกผิวมะละ พบเจอในเหรียญแท้นะครับ เป็นลักษณะที่พบเจอในเหรียญแท้ ตัดฉีกนะครับ ผิวมะละ ลักษณะนี้ พบเจอในเหรียญแท้นะครับ ในหลายๆเหรียญนะครับ เหรียญแท้ก็จะเป็นลักษณะการตัดฉีกอย่างนี้ครับ ตัดฉีกผิวมะละ นะครับ โดยรวมและรายละเอียดการพิจารณานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เหรียญนี้เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่สวยนะครับ เหรียญตัวจริงสวย สวยมากนะครับ ผิวรุ้ง และมีความเป็นเสน่ห์ มีเสน่ห์ในตัวเองนะครับ มีอักขระยันต์ที่งดงามนะครับ องค์หลวงพ่อนั่งได้เด่นสง่า ฐานสวยนะครับ ลายริ้วจีวร รายละเอียดโดยรวมสวยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพบเจอและมีจุดตำหนิตามที่ว่าเนี่ยนะครับ ผมว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าเก็บ แล้วก็ ไว้ใช้เลยนะครับ น่าจะไว้ใช้ได้ นะครับ โดยรวมประมาณนี้นะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ